เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่ได้รับอยู่เกม gtav ไฟวเอ็ม ในเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Private City กันนะครับ ก็ ตอนนี้เราจะมาใช้ชีวิตในเรื่องที่มีชื่อว่า Private City นะครับ เดี๋ยว เราไปดูของกันก่อน โดดข้ามได้ไหมโอเค เราไปเปิดนี้ก่อนละกัน นี่เป็นรถผู้เล่นใหม่ โอ้โหรถเต่า เฮ้ยดี วิดีอ่ะคือผมเพิ่งกลับมาเล่นด้วยผมเคยเล่นแล้วอยู่รอบสองรอบ นี่เป็นกล่องผู้เล่นใหม่มีพวงกุญแจตู้เซฟ อันนี้กล่องบัตรโอเค ใส่กัน เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันมีงานอะไรทำบ้างไง เออประเภทก็สวยดีนะ เอาเบิกรถตรงไหนเนี่ย ไอ้เบิกรถตรงไหนเนี่ย
Nope.
เบิกรถเบิกรถ ตรงนี้เหรอ วิ ทำอะไรอ่ะ ไม่เป็นไร เบิกรถตรงไหนวะ
Nope.
อืม เดี๋ยวนี่เหรอ เอาฝั่งนี้ อันนี้ไงเจอละ เดี๋ยวไปสักก่อนดีกว่าผมชอบสักไงเดี๋ยวไปดูร้านสักก่อน ว่ามันมีแบบลายอะไรที่เท่บ้างอะไรเงี้ย เบิกรถก่อนเลย เหี้ยรถรถโคตรเฟี้ยวอ่ะ รถโคตรเฟี้ยวเงาะเฟี้ยวจัด เว้ย โอเค โอเค ถึงละ ไปสักแป๊บนึงนะ เอ้าทำไมมุมมองเป็นไง ไม่มีกุญแจรถผมไม่มีกุญแจรถแป๊บนึง กดลอลิงกดลอลิงโอเค โอเค มาละ ไปดูร้านสักกัน โอ้ย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสักก่อนนะคุณลุง ขอสักแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเค ผมสักเสร็จละ โหแบดบอยจัด เดี๋ยวดูก่อนว่าผมสักอะไรบ้าง ถอดเสื้อไงวะเนี่ย ถอดเสื้อไงวะ กด เอฟ เก้า นี่ ผมไม่สักอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาสักเงินจะไม่พอแล้วเนี่ยยังไม่ทันทำงานเหลือสองพันแล้วเนี่ย งานยังไม่ทำเลย เงินเหลือสองพันแล้ว เว้ย เว้ย เออช่างมัน เดี๋ยวเราไปทำ โค้งนี้เราก็กลับนี้ทำตรงนี้ก่อน นี่เราไปทำแพนตี้ก่อน โอเคใกล้ถึงแล้ว โอ้ย เอาละขึ้นทางพิสดาร เฮ้ย เฮ้ย มันจะไม่พังก็ไม่แปลกหรอก อะไรวะเนี่ย โอเค นี่คืออะไร ผมฝากรถ โอเคเราฝากรถไปก่อนนะ ไหนเอ้ยเดี๋ยวนะ เยี่ยผมไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ทำงาน
Nope.
เดี๋ยวผมไปซื้ออุปกรณ์ทำงานแป๊บนึงแป๊บนึง
One hour later.
โอเคถึงละ โอ้โห ไปตั้งไกลลืมอุปกรณ์ทำงานได้ไงเนี่ย
Nope.
ไหนมีอะไรบ้าง ลำโพงโห ติดโอ้โหเป็นหมื่นเลย พวกสีเขียว เอา เอาอะไรไปบ้างเอา พวกนี้อัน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 นี้ เอาไปให้หมดเลย นี้ด้วย นี้ด้วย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  นี้ด้วย โอเคได้อยู่เท่าไหร่สองสี่เอาจ่ายธนาคารแล้วกัน โอเค ผมมีเท่าไหร่เนี่ยสองพันกับในธนาคารเอ้าไม่มีโทรศัพท์ เฮ้ยหมดแล้วเนี่ย จะหมดแล้วนะ สองพัน ตัวมีอีกห้าร้อยโอเค เดี๋ยวขึ้นไปทำงานก่อนดีกว่า ไปเลยครับกลับไปที่น้องแพนด้า โอเคตอนนี้ผมถึงละ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ชึบ โอเค โอเค ที่ทำงานได้ยัง ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวผมทำงานก่อน โอ้ยเอาดิ โอเคทำงานก่อนทำงานก่อน ครบไหมโอเคครบแล้วครบแล้ว เดี๋ยวผมเอารถแล้วก็เดี๋ยวไป process ก่อนดีกว่า โอเค ชึบ โอเคเดี๋ยวผมไป process ก่อน ตรงนี้ ชึบ โอเค process โอเคเดี๋ยวผมขอ process แป๊บนึง โอเคผม process เสร็จแล้ว แต่มันจะไม่เสร็จนะคือถ้าแพนด้ามันจะไม่เสร็จมันต้องไปตรงนี้ต่อ ต้องไปตรงข้างหลังเนี่ย ไปตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้คือ process นมเป็นนมแพนด้าเนี่ย เนี่ยอันนี้ เนี่ยเราก็จะได้นมแพนตี้มาใช่ป่ะแพนดี้อ่ะ เรา process กัน โอเค โอเคตอนนี้ผม ตอนนี้ผม process เสร็จแล้วเราก็จะได้เนี่ย ไอ้นี่นมนมอยู่ไหนวะ นี่เราได้นมกล่องมา นี่ แต่แต่มันยังไม่เสร็จนะมันต้องไปอีกต้องไป process เนื้ออีกเนื้อแพนดี้ นี่ ตรงนี้ เราต้องทำเนื้อไอเนื้อน้อง น้องแพนดี้อ่ะให้มันเสร็จเป็นเนื้อสเต็กก่อนแล้วเราก็ค่อยไปขาย เนี่ยอย่างเงี้ย เราก็รอ process ไปก่อน โอเคตอนนี้เราก็ process เสร็จแล้วเราก็ได้สเต็กอย่างนี้ นี่คือแบบ คือพร้อมกินเลยอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปทำข้างบนต่อดีกว่าไปเป็นอันนี้ ทำอิฐก่อนแล้วเราทำอิฐเราก็ มันขายตรงไหนอะไหม ตอนนี้ไม่ใช่นี้ รถ คือตอนที่ผมมาตอนนั้นมันแบบมันไม่ใช่อย่างเงี้ยนะคือผมว่าเขาอัปเดตแบบไอ้เรื่องเนี้ยสวยมาก ค่อนข้างแบบสวยเลยอะ เสียงมันนี่ เอาไหมเราไปดูก่อนว่าขายอันไหน อ่าตรงไหนว่า นี่ ใช่ไหม นี่ตลาดกลาง ตลาดตลาดกลางใช่ เราไปทำ เราไปทำอิฐบล็อกก่อนนี่ เรามาทำไม้ทำตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ลงมาขายตรงนี้โอเค เดี๋ยวไปเราไปกันเลยแล้วกัน Let's go โอเคตอนนี้เราถึงแล้ว เป็นที่ทำงานอิฐบล็อก เรามาแบบ รับบทเป็นกรรมกรอะไรเงี้ยชิบเหิน เฮ้ยอ้อย โอ้ยเอออะไรอะไรเมื่อกี้รถรถรถเป็นไรอ่ะ หมุนเลยอะไรเงี้ย โอเคถึงแล้วเราฝากรถกัน ทำไมไม่ค่อยมีใครทำงานเลย ตอนนี้คนเล่นผมเล่นช่วงเช้าได้แหละ คนสองร้อยยี่สิบแปดแต่ช่วงดึกอะคือคนเยอะไงผมก็เลยชิงมาเล่นช่วงนี้ก่อนไงเดี๋ยวคอมแบบ ช่วงดึกผมอัดหูบางสี่สิบเฟรมอะไม่ไหว ที่พอไหวอยู่หกสิบเฟรมห้าสิบเฟรม โอเค ผมทุบแป๊บนึง นี่ก็จะทุบอย่างนี้เลย แต่ไม่ใช่ทุบเสานะทุบทุบอิฐไม่ใช่ทุบอิฐนะแล้วก็ไล่ใช่ไหมแล้วก็เอามาตรงนี้ นี่แล้วก็ตรงนี้ จะต่างจากงานเมื่อกี้ก็คืองานเมื่อกี้แบบหลายงานก็แบบเก็บแล้วก็มา process ทีเดียวแต่นี้ก็คือแบบทำทีก็มา process ทีอย่างนี้ ถูกทีแล้วก็ไปตรงนั้นที นี่แหละแล้วทำไปเรื่อยๆอ่ะ โอเค โอเคตอนนี้เราใกล้เสร็จแล้ว โอเคงานโอเคครบแล้วครบแล้วทีนี้เราอย่าลืมที่จะเก็บค้อนด้วยนะเดี๋ยวคนคิดว่าเราแบบทำอะไรอะไรเงี้ย ค้อนก่อน โอเคเราตอนนี้เราเก็บค้อนแล้ว แล้วก็มาเบิกรถคืน ชิบ โอเค เดี๋ยวเราไป เอออย่าลืมไป process ด้วยนะเกือบลืมแล้วเมื่อกี้ process ก่อน ว้ายอุ้ยชุบ ชิโคตรจัด เออโอเค โอเคนี้เราไปเราไป process กัน process นี่เราก็เอาอิฐบล็อกไป process เป็นอุปกรณ์สร้างบ้านนะ เราจะสร้างบ้านอะแบบสร้างเป็นบ้านเลยอะไรเงี้ย ไม่ใช่เราไปขายนะ เนี่ยเราจะได้อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็ process ไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนงานแต่ละงานก็ process ด้วยอย่าลืม โอเค process กันโอเคทีนี้เราก็จะได้อุปกรณ์สร้างบ้านมา ยี่สิบ อันดี ก็เดี๋ยวเราทำงานตัดไม้กันก่อนเลยแล้วก็ไปงานสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเราก็ลงไปขายกันดีกว่า โอเค let's go โอเคเดี๋ยวขับรถไปกัน มาดิ ปึ๊บ เอ้ย เฮ้ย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 โอ้ย รถเต่าซิ่งอะไรเงี้ย ชิบ โอ้ฮึบโอเค เดี๋ยวไปตัดไม้กันก่อน เลย โอเคตอนนี้เราใกล้ถึงแล้ว ชิบโอเคเดี๋ยวเก็บรถก่อน ไหนไม้อ่ะ แล้วแล้วไหนไม้ผมเนี่ย อ๋อนี่ไง มาละ เดี๋ยวดูดิ ใช่ปะ เอ้า ไหนไม้อ่ะ นี่ไม่ใช่เหรอหรือต้องถือก่อนปะ ก่อนตัดไม้ อ๋อนี่ไง ได้ยัง นี่ไง ได้ละ ชิบกด E ทำไมไม่ได้อ่ะ โอ้ย เอาไหม ได้ปะ โอเคได้ละอุ้ยท่าโคตรโหดอะ โอเค เราตัดไม้ก่อนเลย ขอตัดไม้แป๊บนึงไปตัดสายครบห้าสิบอันด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมตัดไม้แป๊บเดียว โอเคตอนนี้ผม เสร็จยังยังไม่เสร็จอีกสอง โอเคตอนนี้เราเสร็จแล้ว โอเค ผมเบิกรถก่อน เราไปทำ อันนี้กันต่อเลย นี่ สับปะรดกับสตรอเบอรี่ ไปเลย let's go โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมขอ เอารถไต่ขึ้นไปก่อน โอ้โห อะไรเนี่ย มันมาเป็นเงี้ยเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมค่อยๆไต่ ขึ้นไปใจเย็น โอเค ชึบ โอเคได้ละ ผ่านรถเอ้ยโอเค เดี๋ยวผมทำสับปะรดก่อนแล้วกันค่อยไปทำสตรอเบอรี่ โอเค โอเคพอเราเก็บเสร็จแล้วก็ไป process เหมือนเดิมเก็บเดิมเลย นี่ตรงนี้ เก็บตรงนี้ ใช่ไหมอ้าวอันนี้สตรอเบอรี่ สับปะรด process ตรงไหนต่อ เข้าไป E ใช่ไหม อ๋อนี่ไง เจอละ โอเค ทีแล้วก็ process สับปะรดแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอ process แป๊บนึง โอเคตอนนี้เราก็ process เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ไปทำสับปะรดอะไรเหรอทำสับปะรดทำแล้วไปไปทำมานี่สตรอเบอรี่ต่อ โอเคเดี๋ยวผมเดินไปสตรอเบอรี่แป๊บนึง นี่มันดีมันอยู่ใกล้ๆอ่ะจะได้สองงานเลยไง นี่ไงสตรอเบอรี่ โอเค ทีแล้วก็ขุดสตรอเบอรี่ไปเรื่อยๆ ก็ไป process แบบเดิมเลย โอเค เดี๋ยวผมขอขุดแป๊บ ขอเก็บสตรอเบอรี่กัน ชึบ โอเค เดี๋ยวเราไป process สตรอเบอรี่ก่อนดีกว่า โดดน้ำเล่นก่อนแล้วกัน อะไรเนี่ยเราจะอยู่ไปเล่นน้ำอยู่เลย โอเค ทีนี้ก็มา process ที่เดิมเลย เราก็จะได้สตรอเบอรี่แพ็คแบบนี้ โอเค process แป๊บ โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว โอเค ตอนนี้เริ่มเช้าแล้วนะ สวยมากอะ เราไปทำอันนี้ต่อดีกว่า ทำอะไรล่ะเรา มันครบหรือยัง ผมดูแป๊บนึง โอเค เราทำสตรอเบอรี่ ทีนี้เราก็ลงมา แล้วก็ไปขายเลยดีกว่าว่าดูดีว่าเราจะได้เท่าไหร่ โหทาง ทางคดเคี้ยวมากเลยอะ โอ้ย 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 เออหือ เกือบ เกือบแล้ว เกือบตุย โอเค ก็มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จุ๊บ โอ้ย โอ้ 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 โอเค ค่อยๆลง ค่อยๆลง เฮ้ย น้ำ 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 โอ้ย ชิบหาย ได้ปะ อี ใจหายเลย โอ้โห ตกใจหมด โอ้ย ตกใจหมดเลย นึกว่าจะ นึกว่ารถจะดับแล้วเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้ผมเข้าเมืองที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า frame rate ตกเลยอะ คนมาเล่นเยอะไง เมื่อกี้ผมเห็น สามร้อยอะ คนมาเริ่ม มัน มัน มันเริ่มแบบจะเที่ยงแล้วไง โอ้ย โอ้ย รถมันก็จะพังแล้วเนี่ย รถผมจะพังแล้วเนี่ย โอเค ผมไปขายก่อนแล้วกัน โอ้ยโห รถโคตรสวยอะ สวยอะ สี รถอะไรวะ เฟอร์รี่ เดี๋ยวผมขายของก่อน นี่ได้เท่าไหร่ ห้าร้อย หกร้อย นี่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย ได้ประมาณพันนิดนิดพันกว่า แต่ว่าเดี๋ยวผมไปดูร้านขายรถแป๊บนึง ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้เดินชนแม่งปลิวมาไกลเลยอะ โอเค เก็บรถที่เสียร้อยหนึ่งด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันครับ เสียงตลอดโคตรดังอ่ะ เหี้ยดังจัด